สวัสดีครับ ผมนายศุภพิสิษฐ์ครับ คลิปนี้มีจุดประสงค์เพื่อส่งงานวิชาภาษาไทยที่โรงเรียนของผมครับ โดยเป็นคลิปงานนำเสนอ สื่อเช่นหนังสือหรือคลิปวิดีโอที่ตนเองสนใจลงอินเทอร์เน็ตครับ หนังสือที่ผมจะนำมาเสนอคือหนังสือ The King in Yellow ครับ โดย The King in Yellow ราชาอาภรณ์เหลือง หรือบทละครวิปลาสถูกเขียนในปี คศ 1895 หรือ พศ 2438 โดยศิลปินนามโรเบิร์ต วิลเลียม แชมเบอร์ส ศิลปินและนักเขียนนวนิยายชาวอเมริกัน ซึ่งจะเป็นหนังสือบันเทิงคดีพิศวงแนวรวมเรื่องสั้นสยองขวัญดาร์กแฟนตาซีครับ หนังสือเล่มนี้ประกอบด้วยเรื่องสั้น 9 เรื่อง และบทกวีหลายชุด แม้ว่าเรื่องสั้นช่วงแรกจะอยู่ในแนวสยองขวัญเหนือธรรมชาติ และบันเทิงคดีพิศวงหรือ Weird Fiction แต่ว่า The King in Yellow ค่อยๆ เปลี่ยนผ่านไปสู่โทนที่เบาสบายขึ้น โดยจบลงด้วยเรื่องราวโรแมนติกที่ปราศจากองค์ประกอบของสยองขวัญหรือเหนือธรรมชาติ หนังสือ The King in Yellow จะเปิดโดยบทขวดสั้นๆ หรือเรียกว่าบทอัญพจน์ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของบทละคร The King in Yellow องก์ที่ 1 ฉากที่ 2 โดยจะมีเนื้อความว่า ตามชายฝั่งคลื่นเมฆาแตกซ่าน สุริยาคู่จมลับหลังทะเลสาบ เงาเริ่มทอดขยายยาวในคาโคซา คืนอันประหลาดที่ดาราสีดำโผล่ขึ้น และจันทร์ประหลาดโคจรผ่านท้องฟ้า แต่ที่ประหลาดยิ่งกว่าคือคาโคซาที่สาบสูญ เพลงที่ดวงดาวไฮเฮดิสจับขับขาน ณ ที่ซึ่งอาภรณ์ขาดรุ่งริ่งของราชาโบกสะบัดต้องตายไปอย่างไม่มีใครได้ยิน ในคาโคซาที่มืดสลัว เพลงแห่งวิญญาณข้า เสียงข้าได้ตายลง เจ้าจงตายโดยไร้ผู้ขับขาน เช่นเดียวกับน้ำตาที่ไม่หลั่งแห้งเหือดและตายลงในคาโคซาที่สาบสูญ เพลงของคาซิดาจาก The King in Yellow องก์ที่ 1 ฉากที่ 2 จุดประสงค์ของบทกวีนี้คือการปูพื้นฐานของความสยองขวัญเหนือธรรมชาติ และสร้างความลึกลับที่ไม่อาจแก้ไขได้ให้กับผู้อ่านเพื่อให้เราสามารถสัมผัสได้ถึงอิทธิพลที่ชั่วร้ายของ The King in Yellow ก่อนที่จะเริ่มเรื่องราวของตัวละคร และเรื่องสั้นทั้งหมด 9 เรื่องก็จะมีได้แก่ The Repairer of Reputations เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเห็นแก่ตัวและความหวาดระแวง ซึ่งสื่อถึงภาพลักษณ์ของชื่อหนังสือ The Mask เรื่องราวความฝันเกี่ยวกับศิลปะความรักและวิทยาศาสตร์อันน่าพิศวง In the Court of the Dragon ชายคนหนึ่งถูกไล่ล่าโดยนักเล่นออร์แกนของโบสถ์ซึ่งกำลังตามล่าจิตวิญญาณของเขา The Yellow Sign ศิลปินคนหนึ่งถูกก่อกวนโดยคนเฝ้าสุสานซึ่งมีลักษณะคล้ายหนอนโลงศพ The Demoiselle Disc เรื่องราวความรักการเดินทางข้ามเวลา The Prophet's Paradise บทกวีร้อยแก้วอันน่าขนลุกที่พัฒนารูปแบบและธีมของคำพูดจากบทละครสมมุติ The King in Yellow ที่เป็นการเปิดฉากของ The Mask The Street of the Four Winds เรื่องราวบรรยากาศที่น่าสนใจของจิตรกรคนหนึ่งในปารีสผู้ถูกล่อเข้าไปในห้องพักของเพื่อนบ้านโดยแมวตัวหนึ่ง เรื่องนี้จบลงด้วยโศกนาฏกรรม The Street of the First Shell เรื่องราวเกี่ยวกับสงครามที่ดำเนินขึ้นในช่วงการล้อมปารีส คศ 1870 ถึง 1871 The Street of Our Ladies of the Fields เรื่องราวความรักของกลุ่มชาวอเมริกันผู้รักอิสระในกรุงปารีส Real Ballet เรื่องราวความรักของกลุ่มชาวอเมริกันผู้รักอิสระในกรุงปารีสโดยมีจุดจบที่ไม่ลงรอยกัน ซึ่งสะท้อนโทนบางอย่างของเรื่องแรกออกมา เรื่องสั้นสี่เรื่องแรกมีความเชื่อมโยงกันอย่างหลวมๆด้วยอุปกรณ์หลัก 3 อย่าง 1. บทละครที่เป็นรูปเล่มชื่อ The King in Yellow 2. สิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติแบบโกธิกที่ลึกลับและมุ่งร้าย ซึ่งรู้จักกันในชื่อราชาอาภรณ์เหลือง The King หรือ The King in Yellow 3. สัญลักษณ์น่าขนลุกที่เรียกว่าสัญลักษณ์สีเหลือง The Yellow Sign เรื่องสั้นเหล่านี้มีโทนเรื่องสยองขวัญ โดยเน้นไปที่ตัวละครซึ่งมักจะเป็นศิลปินหรือผู้เสื่อมทรามทางศีลธรรมที่อาศัยอยู่ในสังคมชั้นล่างเช่นเดียวกับเรื่องอื่นๆ เรื่องที่ 1 และ 4 คือ The Repairer of the Reputations และ The Yellow Sign มีฉากหลังเป็นประเทศอเมริกาในจินตนาการช่วงทศวรรษ 1920 ในขณะที่เรื่องที่ 2 และ 3 คือ The Mask และ In the Court of the Dragon มีฉากหลังเป็นกรุงปารีส เรื่องราวเหล่านี้ถูกหลอนด้วยประโยคหลักที่ว่า คุณเจอสัญลักษณ์สีเหลืองแล้วหรือยัง The King in Yellow ถูกยกให้เป็นผลงานชิ้นเอกและสร้างแรงบันดาลใจมากมาย เพราะจุดเด่นที่มีความบ้าคลั่ง ความน่ากลัวไม่ได้มาจากผีสาง แต่มาจากบทละครต้องห้ามที่ทำลายสติคนอ่านได้จริง ๆ ซึ่งถือเป็นไอเดียที่แปลกใหม่และทรงพลังมาก ถึงแม้ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นความจริงขนาดไหนก็ตาม ผู้เขียนสร้างสถานที่อย่างคาโคซาและภาพของราชาอาภรณ์เหลืองได้ชวนให้ขนลุกและเต็มไปด้วยปริศนาให้ชวนให้คิดตาม ตัวหนังสือและเนื้อหาของเรื่องเองได้สร้างแรงบันดาลใจมากมายให้กับผู้คนที่ได้อ่าน The King in Yellow ปูทางให้ Lovecraft โดยเป็นต้นแบบสำคัญให้ H.P. Lovecraft จนเกิดเป็นแนวคิด Cosmic Horror สยองขวัญจักรวาลที่ได้รับความโด่งดังมากในสมัยนี้ กลับมาดังอีกครั้งโดยถูกนำไปใช้ในสื่อยุคใหม่ของซีรีส์ True Detective และปรากฏในสื่อบันเทิงอย่างเกมมากมาย เช่น Dark Souls Vampire Survivors Signalis Sucker for Love ทำให้คนยุคนี้ได้รู้จักและยอมรับผลงานนี้ในฐานะของคลาสสิกของจริง ข้อคิดที่ได้รับจากหนังสือ The King in Yellow มีมากพอสมควรจากจำนวนเรื่องภายในหนังสือ แต่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังแค่อย่างเดียวเพื่อความรวดรัดนะครับ การจำนนต่อพลังที่ยิ่งใหญ่กว่า Submission to Cosmic Power ความไร้ความหมายของมนุษย์ แม้ว่าแชมเบอร์จะไม่ได้สร้างตำนานคาทูลูโดยตรง แต่เขาวางรากฐานของแนวคิด Cosmic Horror ที่แสดงให้เห็นว่ามนุษย์เป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยที่เมื่อเทียบกับพลังและสิ่งมีชีวิตอันยิ่งใหญ่จากจักรวาล เช่นราชาอาภรณ์เหลืองที่มาจากเมืองคาโคซาใกล้ดาวไฮอาดิส โชคชะตาและความตายเป็นสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของมนุษย์ ตัวละครหลายตัวที่ถูกลิขิตให้เผชิญหน้ากับชะตากรรมที่น่ากลัวหรือถูกป้ายสีเหลืองตามหลอกหลอน ซึ่งสื่อถึงการที่มนุษย์ถูกควบคุมโดยโชคชะตาหรืออำนาจเหนือธรรมชาติที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นมนุษยชาติด้วยซ้ำ แค่ประชาชนธรรมดาจะไปโค่นรัฐบาลด้วยตัวคนเดียวเพียงลำพังได้ที่ไหนล่ะครับผลลัพธ์มันชัดเจนอยู่แล้ว สั้นๆก็คือ ถึงเรามนุษย์จะมีสติปัญญาสูงส่งที่สุดบนโลก แต่เราอาจเป็นเพียงหุ่นเชิดบนเวทีของจักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาล โดยมีพลังที่เราไม่สามารถเข้าใจหรือต่อต้านได้คอยชักใยอยู่ หากได้พบมีทางเลือกเพียงทางเดียวเท่านั้นที่เป็นคำตอบสู่การดำรงอยู่ นั่นคือการคุกเข่าและยอมจำนนต่อพลัง